ZTV.
isuzu เดินหน้าจัดการแข่งขัน Isuzu Thailand Championship 2025 ต่อเนื่อง หลังการปรับรูปแบบเมื่อปีที่แล้วจากศึก อีซูซุคัพมวยไทย ระดับตำนานถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดของไทยมากกว่า 3 ทศวรรษ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนมวยทั่วประเทศ ด้วยการค้นหานักมวยฝีมือดีจาก 6 ภูมิภาค เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรูปแบบทีม นำนักมวยท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาคจัดเป็นทีมทีมละ 3 คน รวมนักมวย 18 คน การแข่งขันรอบแรกเป็นการพบกันระหว่างทีมภาคตะวันออกกับทีมภาคใต้ และทีมภาคเหนือกับทีมภาคอีสานใต้ ผู้ชนะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข็มขัดแชมป์และรถปิกอัพ Isuzu D-Max Spark 2.2 DDI MAXForce พลังใหม่กำหนดโลกทั้งหมด 3 คัน มูลค่ารวมกว่า 1,785,000 บาท พร้อมสิทธิ์เป็นตัวแทนนักมวยจากประเทศไทย ในการแข่งขันระดับโลกไทยไฟท์ 2025
昨年はですね、いすゞタイラン
ท่านประธานก็ตอบว่าปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ isuzu นำเสนอมวยไทยแนวคิดใหม่ Isuzu Thailand Championship ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดทั้งจากบรรดาค่ายมวย แล้วก็ผู้ชมทางโทรทัศน์เป็นที่น่าประหลาดใจมากเพราะว่า Isuzu Thailand Championship ได้รับเรตติ้งสูงสุดในรายการถ่ายทอดกีฬาทางโทรทัศน์ทุกสัปดาห์ค่ะ
แฟนมวยสามารถติดตามรายการ Isuzu Thailand Championship ทุกวันอาทิตย์ทาง YouTube ช่อง Thai Fight Official ห้ามพลาดนะคะ